หมอก้องฟาดกลับหมอริท ขอพูดในฐานะหมอคนหนึ่ง ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง One Man And The River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ของพระเอกหนุ่มโตโน่ ภาคิน ต้องบอกเลยว่าหลังโตโน่ขึ้นฝั่งไทยมาได้ มีอาการเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ท่ามกลางกำลังใจที่ล้นหลามของพี่น้องประชาชนที่มารอรับ ระยะทางรวม 15 กิโลเมตร โดยหมอริทได้บอกว่าต่อให้ว่ายน้ำข้ามโขงอีก 10 รอบ ได้เงินมากกว่า 1,000 ล้านบาท หมอและพยาบาลก็เหนื่อยเท่าเดิม และมีการพูดถึงระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า 30 บาทรักษาทุกโรคว่า ข้อดีคือ คนจนมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษา แต่ข้อเสียก็คือ คนไทยไม่ใส่ใจสุขภาพ ขณะที่หมอก้องสรวิทย์ก็ได้ออกมาฟาดหมอริท โดยระบุว่า พูดเพื่อ หวังดีหรอ มันใช่เวลาไหม ใครทำอะไรได้ก็ช่วยกันสิ จะรอคนนู้นคนนี้มาทำทำไม คนมีหน้าที่หลักๆ เขาก็ทำอยู่ ไม่ใช่ไม่ทำ อย่าอคติ เพียงแต่อาจจะทำได้ยังไม่ถึงระดับที่น้องพอใจ ก็นี่ไง ก็มีคนมาช่วยเท่าที่เขาทำได้อยู่นี่ไง จากหนึ่งคนเป็นหลายๆ คนช่วยกันบริจาค ก็การบริจาคเป็นทางที่พวกเขาสามารถช่วยได้ไงเขาเลยทำ จะให้เขาไปแก้ไขโครงสร้างสาธารณสุขหรือไง ไม่เห็นด้วยก็น่าจะเฉยไว้ คนที่เขาทำเขายอมเหนื่อยให้ส่วนรวม แม้คนที่ไม่เห็นด้วยกับกิจกรรม ด่าเขาเปล่าๆก็ยังได้ประโยชน์ไปด้วย เพราะเขาทำเพื่อส่วนรวมจริงๆ ผมก็ไม่ได้สนิทกับโตโน่ แต่ในฐานะแพทย์คนหนึ่งกล้าพูดได้เต็มปากว่า หมอคนนี้เห็นสิ่งที่โน่ทำแล้วปลื้มใจหายเหนื่อยครับ ยิ่งเห็นว่ามีคนร่วมบริจาคมาเยอะมากขึ้นขนาดนี้ด้วย ยิ่งหายเหนื่อย มันหายเหนื่อย เพราะเห็นว่าในสังคมยังมีคนกลุ่มหนึ่งไม่เล็กด้วย ที่เห็นใจพวกเรา และอยากช่วยเหลือพวกเราด้วยวิธีที่พวกเขาทำได้ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ Facebook สรวิทย์สุบรรณและที่มาข่าวจากสยาม news ด้วยค่ะ